หุ้นเด่นบอกตามตรงว่าหาตัว short เนี่ยง่ายกว่านะ แต่ว่าหาตัวซื้อยาก แต่ก็เมื่อวานเนี่ยเหลือบไปเห็น MINT นะคะ
ครับ
เราคุยกันมาบ่อยแล้วว่าไตรมาส 2 เป็น low season ของท่องเที่ยว แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปเยอะมาเป็น low ที่
อืม
low กว่าทุกๆปีนะคะ ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดี แต่เมื่อวานเนี่ยราคาหุ้น MINT สามารถเขียวที่จะ เดี๋ยวนะดูก่อน รู้สึกจะกลบแท่งแดงของวันก่อนหน้ามิด แต่คือเป็นทรงที่ดีอะค่ะ ท่ามกลางความ low season และโรงแรมอื่นๆเนี่ยเอาไม่ไหว แต่ว่าตัว MINT เนี่ยเห็นไหมกลบแท่งแดงของวันก่อนเนี่ยได้ดี
อืม
ก็เลยคิดว่า sentiment ของหุ้นมาละ ทีนี้พอมาดู fundamental นะคะ ในขณะที่โรงแรมในไทยเนี่ยเป็น low season แต่อย่าลืมว่าพอร์ตหลักของเขาอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่มัลดีฟตรงนั้นเนี่ยการจองเนี่ยไปได้ดีมาก เดือนเมษาอาจจะมีแผ่วๆ low นิดหน่อยประมาณสัก mid ประมาณ low single digit อัตราการจองนะคะในยุโรปอาจจะโตอยู่แค่ 2-3% year on year แต่พอเดือนเมษาเดือนพฤษภามาโตประมาณสัก 8-9%ละ ร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารพอร์ตจะอยู่ในไทยมากกว่า ก็ไม่ต่างจากร้านอาหารคนอื่นในไทยนะคะ เดือนเมษาก็แผ่วลงไป แต่พฤษภาได้ยินว่าเริ่มกลับมาเป็นบวกสำหรับยังไม่จบเดือนพฤษภาเดี๋ยวขอตามอีกทีประมาณสัก 2 สัปดาห์แรกอะเริ่มโทนกลับมาเป็นบวกละสำหรับตัวเดือนพฤษภา ในมาลดีฟโรงแรมไปได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าไอ้ตรง low season ในไทยเนี่ย แต่เขาเป็น peak season ของในยุโรป ถ้าดูราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ที่ให้ดูเนี่ย เขาจะแข็งกว่าโรงแรมอื่นๆ แล้วก็เดือนกรกฎานี้ค่ะ มีแผนที่จะคืนเงินกู้อย่างที่ตุลเล่าใครๆมาเล่าว่าต้อง lean cost lean cost นะคะ เรื่องดอกเบี้ยจ่ายมีอะไรได้ลดก็ลดนะคะ แล้วก็การลงทุนของ MINT เนี่ยที่เคยได้ยินคำว่า asset light asset light คือพยายามไม่เป็นเจ้าของค่ะ ไปรับจ้างบริหารเราไม่ต้องลงทุนเยอะ ไม่ต้องแบก asset เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นรับจ้างบริหารดีกว่า ก็เป็นทรงนั้นอะมาเป็นปีแล้ว ก็จะดำเนินแบบนี้ต่อไปคิดว่าถูกทาง ส่วนตังที่ได้มาค่ะ กรกฎานี้ก็จะคืนเงินยูโร เงินกู้ยูโรไป 200 ล้านยูโรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลดตัวหนี้ที่มีดอกเบี้ยลงมาได้อีก ดอกเบี้ยจ่ายก็จะลดลงตั้งแต่ไตรมาส 4 นี้เป็นต้นไปนะคะ ส่วนภาพรวมของหนี้เนี่ยไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะ ปัจจุบันเนี่ย 0.8 เท่า เฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็หารส่วนของทุนนะคะ 0.8 เองยังไม่ถึง 1 อันนี้ไม่ได้มีภาระเรื่องหนี้ไม่ได้น่ากังวลอยู่แล้ว แล้วก็ high season ของยุโรปนะคะ ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 พอไตรมาส
อืม ครับ
4 ยุโรปเป็น low เข้า high season ของไทยพอดี เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกทีว่านักท่องเที่ยวกลับมาในไทยอย่างดี หรือว่าไทยพวกเราเที่ยวกันเองเนี่ยในไตรมาส 4 มันก็เลยมีตัวที่แบบตัว diversify ความฤดูกาลของเขาอะได้ค่อนจะดีกว่าโรงแรมอื่น บวกกับราคาเนี่ยลงมานานมากเลยเลยคิดว่าราคาตรงนี้ไม่น่าแพ้แหละนะคะ
อืม
ก็เลยแนะนำ MINT ขึ้นมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้ แนวรับนะคะ 24.50 บาท แนวต้าน 26 ส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยไกลนิดนึงอันนั้นเป็น long term นะคะ ก็คือ 45 บาท ค่ะ
ครับผม